สวัสดีครับสมาชิก VIP ล้มโต๊ะแปดแปดแปด วัน วันที่ ยี่สิบสาม เดือนสิบปีหกนะครับ เมื่อวานวันที่ ยี่สิบสองอาจารย์ฟันห้าก็เข้านะครับ เข้าเข้าตัวเจาะเข้าตัว เราเต็มนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม อาจารย์ฟันที่ห้าอีกครั้งนะครับ อาจารย์ฟันที่ห้าอีกครั้งนะครับ อาจารย์เจาะให้นะครับห้าแปด ห้าเก้าให้ระวังห้าเก้าอีกครั้งนะครับ แล้วก็เจ็ดสามนะครับ เลขเด่นมีสามห้าเจ็ดเก้านะครับสามห้าเจ็ดแปดเก้านะครับสามห้าเจ็ดแปดเก้า เอาไปหมุนเข้าตัวเจาะแน่นอนครับวันนี้ วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบสามนะครับวันที่ยี่สิบสาม ถ้าสนใจจะเล่นนอยก็เล่นสามสามเจ็ดเจ็ดนะครับ ให้เล่นที่สามสามเจ็ดเจ็ดนะครับไอ้ตัวนี้ครับสามสามเจ็ดเจ็ดนะครับนอยถ้าจะเบิ้ลนะให้เบิ้ลที่สามสามกับเจ็ดเจ็ดนะครับโอเคนะครับ นอยพิเศษนะครับเด่นที่นอยพิเศษสามสามเจ็ดเจ็ด